สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ฝนจะตกนะคะบ้านเราอะค่ะ <laughs> เป็นไงกันบ้างคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ตอนนี้เราจะมากวนขนุนกันนะคะ ในกระทะนี้นะคะ ดูนะคะในกระทะ คุณผู้ชมดูนะคะในกระทะ ในกระทะนี้ก็เป็นขนุนนะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ ขนุนนี้เราต้องเอาลงไปปั่นก่อนนะคะ ท่านอยากรู้ว่าปั่นยังไงนะคะ ทำยังไงถึงจะดีนะคะ ไปดูได้นะคะ เทปที่แล้วนะคะ ปั่นขนุนค่ะ นะคะ ชื่อเทปตอนปั่นขนุนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะกวนให้ดูนะคะ ว่าวิธีการกวนกวนอย่างไรนะคะ หอมมากเลยนะคะ ขนุนค่ะ อร่อยนะคะ ขนุนมีคุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายเยอะนะคะ มีโปรตีนเยอะมาก แล้วก็มีแคลเซียมฟอสฟอรัส แล้วก็มี วิตามินนะคะ วิตามินก็คือมีจะมีวิตามินดีนะคะ แล้วก็วิตามินซีนะคะ ค่ะ แล้วก็มี พลังงานนะคะ ให้พลังงานด้วยนะคะ คุณผู้ชมลองไปศึกษาดูนะคะ ขนุนกินนะกินแล้วสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ดีนะคะ สักร้อยกรัมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็คือส่วนประกอบของขนุนกวนของเรานะคะ ก็จะมี นะคะ หนึ่งก็ขนุนนะคะ สองนะคะ สองก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ สามก็จะเป็นกะทินะคะ แล้วก็ดอกเกลือนิดหน่อยนะคะ อย่างห้าร้อยกรัมก็ดอกเกลือสักช้อนชานะคะ อ่ะเราจะใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราจะใส่ประมาณร้อยกรัมนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานมากก็สักร้อยห้าสิบนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใส่แค่ร้อย ร้อยกรัมเท่านั้นนะคะ ก็ดูอาการก่อนนะคะ ชิมเอาก็ได้ค่ะ ชอบรสอะไร ท่านชอบรสยังไงนะ ท่านก็ชิมรสนั้นเลยค่ะ นะคะ อ่าละค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทินะคะ วันนี้กะทิสามร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่กะทิลงไปก็จะไปผสมกับน้ำตาลกะทินะคะ แล้วก็ อะไรคะ ขนุนค่ะ สีเหลืองอลามนี่นะคะ ขนุนนะคะ ก็จะเป็นสามอย่าง สี่อย่างทั้งเกลือนะคะ ก็จะผสมกลมกลืนให้เป็นเนื้อเดียวกัน เนียนนุ่ม นะคะ อร่อยค่ะ หอมหวานมันนะคะ หอมนี่ก็คือหอมขนุน หอมกะทิ หอมน้ำตาลนะคะ แล้วก็หวานนะคะ แล้วก็มันนะคะ ค่ะ หอมหวานมันค่ะ ขนุนนี่มันก็แปลกนะ มันจะมีกลิ่นหอมของเขาในตัวเองนะคะ อ่านะคะ เราก็จะกวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เวลาเป็นส่วนตัวคุมกว้างๆไว้ แต่ว่าเวลาขนมจะได้ต้องดูที่ตัวขนมด้วยนะคะ ดูที่ตัวขนมนี้นะคะ นะคะ อย่าเอาเวลาเป็นเครื่องกำกับอย่างเดียวนะคะ มันต้องดูหลายๆอย่างพร้อมกัน เพราะว่าบางกระทะนี่ค่ะ กะทิก็จะข้นไปบ้าง กะทิก็จะใสไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานี้ก็คือตัวคุมกว้างๆนะคะ ท่านชอบรสอะไรท่านก็ชิมเลยนะ ถ้าอยากได้มันเยอะๆก็เพิ่มกะทิไปก็ได้นะคะ อ่านะคะ เราก็กวนไฟกลางนะคะ กวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแห้ง ห้าร้อยกรัมนี้ก็จะเหลือสักครึ่งหนึ่งอะค่ะ นะคะ คุณผู้ชม มันจะแห้งลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ ของกวนเนี่ยค่ะ ขณะนี้เป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำ แล้วก็เวลาใกล้แห้งแล้วนะ ต้องกวนเป็นลูกมะพร้าวเลยนะคะ แล้วก็เอามือแตะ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  ข้อสังเกตนะคะ เอามือแตะแตะไม่ติดมือแต่ว่าใช้ได้ค่ะ นะคะ ข้อสังเกตของเรานะคะ คุณผู้ชมลองชิมดูก็ได้นะคะ พอเขาผสมดีแล้วก็ลองชิมก่อนว่าเราชอบรสอย่างไหน นะคะ หอมค่ะ อร่อย คุณผู้ชมลองลองกวนดูบ้างนะคะ ง่ายๆไม่ยากค่ะ นะคะ แล้วก็เอาส่วนน้อยๆก่อน เดี๋ยวเราจะกวนไปสักให้เขาเดือดสักสองพุ่งนะคะ กวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เวลาคุมกว้างๆ แล้วก็วิธีจะดูว่าเวลาขนมได้เนี่ย ก็ใช้มือเนี่ยแตะๆค่ะ ไม่ติดมือแปลว่า ใช้ได้ค่ะ นะคะ ข้อสังเกตง่ายๆนะคะ การทำอะไรสักอย่างนะ การที่เราจะทำอะไรนะคะ เราต้องใส่ใจนะคะ แล้วก็วิธีสังเกต ใส่ใจ ตั้งใจ นะคะ ใส่ใจหมายความว่าใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ ขนมของเราก็จะอร่อย ขนมบ้านเราอร่อยทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราเวลาทำเราใส่ใจลงไปด้วยค่ะ วัสดุนะคะก็สำคัญนะคะ จะอร่อยไม่อร่อย วัสดุต้องใหม่ค่ะ วันนี้เราใช้กะทิสดนะคะ มะพร้าวเราขูดเองนะคะ บ้านเรากะทิสดแล้วก็ขูดใหม่ๆ พอขูดเสร็จแล้วทำเอามาทำเลยนะคะ จะได้หอมค่ะ ทิ้งไว้แล้วมันจะไม่ค่อยหอมนะคะ ของของสดนี่นะคะ เวลาทิ้งเอาไว้สักพักนึงนะคะ หรือว่าค้างคืนนะคะ คุณผู้ชมสังเกตนะคะ ลองสังเกตค่ะ สังเกตว่ารสชาติจะหายไปค่ะ นะคะ กลิ่นหนึ่งกลิ่นต้องหายแน่ค่ะ นะคะ ลองสังเกตดูนะคะ แล้วก็คุณค่าทางโภชนา คุณค่าทางโภชนาการก็จะลดไปนะคะ เวลาเราคนยังเดือดๆอย่างนี้เราก็หยุดบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็คนต่ออย่างเงี้ยนะคะ ได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้เดือดสักสองพุ่งนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้ฟังเราคุยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปให้ด้วย เพราะว่าการทำ เอ่อ อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ มันต้อง เอ่อ มีเขาเรียกว่าอะไร หนึ่งใจรัก นะคะ สองเป็นคนช่างสังเกตนะคะ สังเกตเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบ ชอบ ชอบกิน ชอบค้นหา ชอบแสวงหานะคะ อนูนนี่นะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เราก็จะได้มีการพัฒนาทางสมองไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ คิดด้วยว่าถ้าเราทำขนมแบบนี้เนี่ย ถ้าเราจะพัฒนาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือผสมกลมกลืนกันทั้งสามสิ่งอย่างแล้วนะคะ มันก็จะหอมและเนื้อขนุนของเรานะก็จะเนียนค่ะ คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ เนื้อจะเนียนค่ะ การที่เราเอาลงไปปั่นนี่ก็เพื่อว่า เพื่อให้ เพื่อให้เวลากวนแล้วนะคะ มันกวนแล้วนี่นะคะ มันต้องเนียนถึงจะอร่อยค่ะ ของกวนเนี่ยต้องเนียนค่ะ ถึงจะอร่อย เนื้อเนียน หวานหอม หอมหวานมันนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ เอาละค่ะ ไฟกลางนะคะ เนี่ยก็เราก็จะกวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชม กวนจนเขาแห้ง ไม่ติดมือค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมากวนใหม่นะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูขนุนกวนนะคะ ที่สำเร็จแล้วเป็นอย่างไรนะคะ จะให้ดูความแตกต่าง คุณผู้ชมดูนะคะ เดี๋ยวอันนี้ลงก่อนนะคะ ตอนนี้ลองสังเกตนะคะ สังเกตว่า เนี่ยดูขนุนกวนของเรานะคะ เห็นไหมเวลาสุกแล้วสีก็จะทำไมคะ สีก็จะออกเป็นน้ำตาล เหลืองน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ นะคะ ดูนะคะ สังเกต เหลืองน้ำตาลน้ำตาลหน่อย แต่ก็สีเหลืองก็ยังคงอยู่นะคะ วันนี้เราใช้ทรายแดงนะคะ มันเลย เออ ทรายแดงนี่มันจะหอมนะคะ เราไม่ใช้น้ำตาลขาว เราใช้ทรายแดงน้ำตาลอ้อยนี่แหละค่ะ นะคะ สีก็เลยเข้มไปหน่อยนะคะ แต่ก็สวยดีนะคะ เนี่ยสีจะเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมลองสังเกตนะคะ ให้สังเกต เห็นไหม ว่าอันที่ยังไม่ได้ที่เนี่ยสีเขาจะเหลืองใส นะคะ ประเดี๋ยวถ้าเกิดข้นแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ อันนี้ข้อแตกต่างนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรากวนไปสีก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ก็จะเหลือครึ่งเดียวนะคะ <laughs> นะคะอันนี้สิ่งที่สังเกตนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ เราก็ดูให้ดูแบบนี้นะคะสังเกตแบบนี้เราจะกวนไปจนจนเป็นลูกมะพร้าวนะคะแล้วก็สีเป็นลักษณะที่เราให้ดูนี้นะคะ พบกันครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปห่อกันนะคะ ไปดูเทปต่อไปนะคะ นะคะ ไปดูเทปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปห่อกันค่ะห่อขนุนค่ะขนุนกวนนะคะตอนนี้เราก็กวนให้ดูแล้วนะคะว่า เวลาการกวนนี่กวนยังไงนะคะแล้วก็ขนมของเราจะอร่อยเป็นแบบไหน การทำจะต้องทำยังไงใส่ใจตั้งใจข้อสังเกตนะคะ เอาละค่ะวันนี้ขนมกวนนะคะของเราก็ทำให้ดูแล้วนะคะสำเร็จแล้วนะคะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราจะกวนให้หมดนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขนุนกวนค่ะ สวัสดีค่ะ ขยับนิดนะคะ แล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะอย่าลืมนะคะติดตามเราด้วยนะคะเราชอบคนติดตามนะคะคุณผู้ชมขนมกวนนะคะเอาช้อนออกก่อนไม่สวย ขนมกวนค่ะ สวัสดีนะคะ